สวัสดีครับ พบกับช่องเลิฟบอลเต็งอีกแล้วนะครับ ประจำวันนี้นะฮะวันพุธที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็จะมีคู่ที่เด็ดนะครับ ในวันนี้อีกแล้วนะครับ 1 คู่นะฮะที่เด็ดบอลเต็งวันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปชม ที่เด็ดบอลเต็งนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดติดตามให้นะครับ แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อว่ามันจะได้แบบเด้งขึ้นมานะครับ เวลาลงคลิปเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาทันทีนะครับ แต่ว่าถ้ากดติดตามแบบธรรมดาเนี่ย มันจะรอประมาณสัก 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงหรือ 3 ชั่วโมงนะครับ มัน อาจจะเด้งขึ้นมานะครับ อาจจะไม่ได้รับการ แจ้งเตือนของทีเด็ดทันทีนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดให้นะฮะ ไปดูคู่ที่เด็ดประจำค่ำคืนนี้เลยนะครับ ก็อยู่ในรายการกระชับมิตรทีมชาตินะครับ ในรอบนะฮะเที่ยงคืนตรงนะครับ ระหว่างทีมโอมานและก็เยอรมนีนะครับ ทีมอันดับที่ 11 อดีตแชมป์โลกหลายสมัยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทีมโอมานอันดับที่ 75 นะครับ เจอกันนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูสถิติย้อนหลังกันเลยนะฮะ สถิติย้อนหลังที่เคยเจอกันนี่ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี นะครับ รู้สึกว่าข้อมูลยังไม่มีว่าเคยเจอกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูสถิติย้อนหลังของโอมานนะครับ โอมานก็สถิติก็แพ้จอร์แดน 0-1 นะครับ ล่าสุดนะครับ ผลงานล่าสุด เสมอกับอิรัก 1-1 แล้วก็เสมอกับนิวซีแลนด์ 0-0 ชนะเนปาล 2-0 แล้วก็ชนะจีน 2-0 นะครับ ฟอร์มก็ ชนะ 2 นะฮะ แพ้3ชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 2 นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นสกอร์ต่ำนะครับสำหรับโอมานนะครับ ชนะ 1 ลูกหรือ 2 ลูกแค่นั้นนะฮะ ส่วนผลงานล่าสุดของเยอรมนีล่าสุดนะฮะ เสมอกับอังกฤษ 3-3 นะครับ แล้วก็แพ้ฮังการี 0-1 ชนะอิตาลี 5-2 นะฮะ และก็เสมอกับฮังการี 1-1 แล้วก็เสมอกับอังกฤษ 1-1 นะครับ เยอรมันในชุดนี้ก็สามารถทำประตูคู่แข่งได้ นะครับซะส่วนเกือบทุกนัดนะครับ เกือบทุกนัดจาก5นัดล่าสุดนะครับทำประตูคู่แข่งได้ 4 นัดเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ คาดว่าเยอรมันเนี่ยฮะ น่าจะมีโอกาสที่ดีกว่านะครับ ในเรื่องของ อันดับคะแนนอันดับนะฮะ อันดับโลกนะครับ อันดับโลกนะฮะ เยอรมันเนี่ยน่าจะได้เปรียบเพราะว่าตอนนี้เป็นอยู่อันดับที่ 11 แล้วนะครับ ก็ส่วนโอมานก็ เปิดบ้านนะครับ น่าจะเตะอยู่ที่ประเทศโอมานนะครับ ดูแล้ว โอมานน่าจะเป็นเจ้าภาพนะฮะ ในการต้อนรับการมาเยือนของเยอรมัน นะครับในรายการกระชับมิตรเนี่ย โอ้แต่ว่าราคาพูนะฮะดูราคาพูต่อเยอะมากเลยนะครับเยอรมันเนี่ยต่อจาก 2.5 ไหลขึ้นเป็น 2.5 ควบ 3 นะครับแล้วก็ราคาน้ำฝั่งเยอรมันเนี่ย 0.90 แล้วก็ 0.95 นะฮะ แบบนี้มีโอกาสนะครับ เยอรมันวันนี้น่าจะมาบุกเต็มที่นะครับถ้าเป็นชุดฟูลทีมเนี่ยคิดว่าเยอรมันน่าจะถล่มโอมานแล้วนะครับเพราะว่าดูจากราคาพูแล้ว 1.08 และก็ 26.00 เลยนะฮะ อุ้ยราคานี่ แบบต่างกันมากยังไงเยอรมันก็ชนะอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นราคาแบบนี้ราคา 1.0 เนี่ย 1.01 ถึง 1.09 เนี่ย มีโอกาสที่จะชนะแน่นอนนะครับ ส่วนอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะถ้า 20 ขึ้นเนี่ย มีโอกาสแพ้สูงนะครับและก็ สูงต่ำเต็มเกมนะครับ 3.75 เลยนะครับเยอะมากนะฮะต้องสกอร์4ลูกนะฮะหรือ5ลูกเลยนะครับถ้าจะเกินราคานะฮะ 0.98 แล้วก็ 0.88 เนี่ยราคาสูงเนี่ย มีโอกาสนะฮะมีโอกาสที่เยอรมันน่าจะ อยู่ที่ 30 นะครับถ้า 30 นี่ 30 นี่น่าจะพอดีราคาต่อนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็น 40 นี่คือเกินราคาต่อนะครับถือว่าเยอรมันก็ต่อเยอะเหมือนกันนะฮะในรายการกระชับมิตรนะครับ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันนะครับว่าเยอรมันจะชนะ ที่เท่าไหร่นะครับสกอร์นะฮะแต่ว่าผมคาดสกอร์ไว้ที่ 3-0 หรือ 4-0 นะครับเยอรมันน่าจะชนะนะครับคู่นี้ นะครับเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันอีกทีว่า จะเป็นอย่างไรจะเป็นฟูลทีมหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นดาวรุ่งหรือว่าจะเป็นนักเตะแบบ ชุดที่ประกาศออกมาหรือเปล่าว่า 26 คน ที่จะติดทีมชาติไปลุยในศึกบอลโลกนะครับเดี๋ยวต้องไปลุ้นอีกทีนะครับว่าจะเป็นชุดไหน เป็นใครบ้างนะครับที่ได้ลงสนามนะครับเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันในรอบ เที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนตรงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ